ตัวเองคันนี้เป็นไงสวยไหมชอบไหม
ไม่อ่ะมันเล็กไปอ่ะไม่ไม่ช่วยชอบเลยอ่ะแต่ว่าสีก็โอนะ
ตัวเองได้ยังไงอ่ะอยากได้แบบไหนอ่ะ
อยากได้แบบใหญ่หน่อยอ่ะ ไฟหลังมันก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบคันนี้เท่าไหร่เลย อยากไปลองดูคันอื่นมากกว่า
โอเคงั้นไปดูคันอื่นก่อนก็ได้ปะ ตัวนี้แล้วนี่เป็นไงอ่ะสวยไหม
ตัวนี้หรอแม็กก็สวยดีนะแต่ว่า ไฟหลังอ่ะ ยังไม่ค่อยชอบไฟหลังเท่าไหร่เลยอ่ะไฟหลังมันดูแบบ ยังไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมัน ไม่ค่อยชอบไฟอย่างเงี้ยมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันไม่สวยเลยเหรอ
ก็สวยนะแต่ยังไม่ค่อยถูกใจมากอ่ะ
นี่มีอีกหลายคันเราไปดูก่อนก่อนแล้ว
ก็ได้
ครับพี่ไม่ทราบว่าสนใจเป็นตัวไหนดีครับผม
อืมตอนนี้พี่ก็สนใจอยู่สามตัวครับแต่ว่าพี่ยังไม่ทราบรายละเอียดมากกว่านี้พี่อยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่เชิญที่ห้องรับรองหน่อยครับเชิญทางนี้นะครับผม เชิญครับผม นี่ครับคุณผู้ชายครับของรถของเราจะมีทั้งหมดนี้ครับตัวสามรถนะครับเป็น MG สามครับเป็นตัวนี้เลยครับผมแล้วก็ MG ห้านะครับแล้วก็นี่ MG หกครับผม
ค่ะอันนี้เชิญทำทานน้ำก่อนนะคะ
นี่เป็น MG สามนะครับผมตัวนี้เน้นกับวัยรุ่นครับเหมาะกับคุณผู้หญิงครับนี่คุณผู้ชายเอ่อซื้อให้คุณผู้หญิงหรือว่าใช้เองครับผม
ซื้อให้คุณผู้หญิงครับ
อ๋อคุณผู้หญิงมีหลายสีนะครับคุณผู้หญิงเดินชมก่อนได้ครับผู้ชายสนใจเป็นไหมครับ MG สามครับผมเป็นวัยรุ่นนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับผม
อืมตัวเองเป็นไงบ้างตัวนี้
ไปดูมาข้างนอกแล้วไม่ค่อยชอบเลยอะค่ะ
อ๋อ
ตรงไฟท้ายมันมันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
อ๋อครับผมตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะครับผมมีหลายตัวนะครับจะมีตัวแบบมีซันรูฟกับไม่มีซันรูฟราคาจะแตกต่างกันไปครับผม
อืม
ผู้หญิงดูเป็นไงครับหรือว่ายังไม่ถูกใจครับผม
ยังไม่ค่อยถูกใจอะค่ะ
อ๋องั้นดูเป็น MG ห้าไหมครับเรามี MG ห้าครับตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อเยอะมากนะครับผม
ก็ได้ครับเดี๋ยวดู MG ห้า
ครับผมเชิญมีข้างในครับมีตัวนี้ก็มีหลายสีนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ถ้าจะเป็นตัวนี้จะมีทั้งหมดสองเครื่องนะครับจะเป็นแบบเทอร์โบกับไม่เทอร์โบครับผม
อืม
เครื่องอยู่ที่นะครับเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยแรงม้านะครับ คุณผู้หญิงก็ ขับรถเร็วไหมครับเนี่ย
พอสมควรค่ะ
อ๋องั้นแนะนำเป็นเทอร์โบครับผมราคาแตกต่างกันนิดเดียวครับ
อืมครับตัวนี้สวย นี่ก็สวย
แนะนำให้เป็นตัวตัวมีเทอร์โบและมีซันรูฟครับผม
อืม อะไรสวยไหม
ตัวเองเขาอยากได้ตัวเนี้ย
ตัวนี้เลยเหรอ
สวยเนี่ยมันมันทรงแบบวัยรุ่นน่ะ
อืม
แล้วชอบตัวที่มันแบบมีเทอร์โบอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ
เขาก็ว่าสวยดีเหมือนกันนะ อืม
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ของ MG เรานะครับเอ่อจะมีแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับรถโดยตรงนะครับผม สามารถดูว่ารถอยู่ที่ไหน น้ำมันจะหมดหรือยัง ลมยางเป็นยังไงครับผม
อื ม
ตัวเป็นระบบใหม่ที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยครับผม
โอเคอืมน่าสนใจมากครับเป็นไงตัวเองดีไหมมีแอปพลิเคชันด้วย
มีกี่สีอะคะ
อ๋อ ตัวนี้มีทั้งหมดหกสีครับผม ผู้หญิงชอบเป็นสีโทนไหนครับผม สีตามนี้ไหมครับ
ครับผม
อยากดูเป็นตัวสีเทาเนี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นสีเทาครับ คุณผู้หญิงจะเอาเป็นตัว
สรุปแล้วผมสนใจเป็น เอ็ม จี ห้า ครับตัวสีเทาครับอืมอยากขอดูราคาหน่อยครับ
อ๋อ ราคานะครับ นี่ครับผม เป็นราคาตามนี้ครับลูกคุณผู้หญิงผู้ชายครับเชิญครับผม ราคาจะเป็นตามนี้นะครับ เอ็ม จี ห้า นะครับ เอ็ม จี ห้า จะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะครับ เอ็ม จี ห้า จะเป็นราคา สนใจเป็นตัวไหนนะครับคุณผู้หญิง
เอ็ม จี ห้า ค่ะ
มันจะมีแบบเครื่องเป็นมีซันรูฟและเป็นเครื่องพันห้าเทอร์โบครับผม กับมีกับมีซันรูฟและไม่พันห้าเทอร์โบครับ คุณผู้หญิงสนใจเป็นตัวไหนดีครับ
อยากเป็นตัวที่มีซันรูฟด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอาเทอร์โบไหมครับผม
สรุปแล้วก็
เทอร์โบด้วย
เอาเทอร์โบจะเป็นราคานี้นะครับผมพันห้าเทอร์โบจะมีนะครับ จะเป็นราคานะครับเจ็ดเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันครับผม ตอนนี้ตอนนี้เรามีส่วนลดนะครับผมคือซื้อตอนนี้ลดได้ส่วนลดสองหมื่นบาททันทีครับผม
อืม
แล้วมีส่วนลดอะไรอีกไหมอะคะ
อ๋อ ส่วนลดเราก็มีให้สองหมื่นแล้วก็เป็นประกันภัยครับผม แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีห้าปีครับผม
มันไม่มีเพิ่มแล้วเหรอ
อืมถ้าคุณลูกค้าอยากจะเอาจริงๆเดี๋ยวผมแถมไอ้นี่ให้ได้ครับ คุณผู้หญิงดูเป็นแม็กไหมครับ เดี๋ยวผมจะแถมแม็กให้หนึ่งชุดเลยครับผม อ่าเดี๋ยวผมแถมฟิล์มให้อีกแล้วกันนะครับ
อืมตัวเองว่าไง
เป็นไงครับผม สนใจไหมครับ
ก็ดีนะเขาแถมได้ตั้งหลายอย่าง
อืม
ไม่มีแบบพรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเห็นตามศูนย์ทั่วไปอย่างเงี้ยเขาจะชอบมีอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวผมแถมผมให้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมไปคุยกับผู้จัดการอีกทีนึงนะครับ
อ๋อ
อืมอยากดูรถตัวอย่างอ่ะยังไม่ได้อยู่เลยอะตัวเองว่าไง
อยากดูเหมือนกันอยาก
งั้นเดี๋ยวไปชมรถตัวอย่างเลยครับผมเชิญทางนี้ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับผมจะเป็นถ้าเป็นตัวเทอร์โบนะครับของที่คุณผู้หญิงดูจะมีตัวนี้ครับเป็นเกียร์ speed นะครับผมสามารถเอาไว้แซงได้เลยครับผมและอย่างตัวนี้ซันรูฟของผู้หญิงนะครับจะเป็นซันรูฟด้านนี้นะครับผู้หญิงเปิดอย่างนี้นะครับผม นี่ครับจะเป็นแบบนี้คุณผู้หญิงขึ้นไปได้นะครับ
แล้วตอนกลับล่ะคะ
เอาตอนกลับก็อย่างนี้นะครับผู้หญิงกดค้างไว้นะครับตอนกลับ นี่ครับถ้ามันสว่างไว้ผู้หญิงก็ปิดได้นะครับผม เป็นไงครับถูกใจไหมครับผม
อ๋อ ก็ถูกใจนะคะชอบอะค่ะตรงที่มันมีซันรูฟแล้วมันมีอะไรมากเพิ่มเติมกว่านี้ไหมอะคะ
อ๋อก็จะเป็นนี่ครับเป็นจอดิจิตอลมานะครับมีพร้อมกล้องมองหลังครับผม ตัวนี้ให้มากับรถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ
อ๋อ
คุณผู้หญิงเป็นไงนะครับ ดูรถแล้วโอเคถูกใจไหมครับผม
ก็ถูกใจนะคะ แต่ขอคิดดูก่อนดีกว่าไหม แต่เองว่าไง
อืม ผมเหรอก็ตามใจคุณอ่ะคุณอยากได้อะไรก็ตามใจคุณทุกอย่างเลยครับ
ไม่รู้ขอขอคิด
ไม่ถูกใจครับงั้นคุณผู้หญิงซื้อวันนี้เดี๋ยวผมแถมสปอยเลอร์ให้อีกตัวนะครับผม ทำสัญญาวันนี้เลยไหมครับ
เป็นไงตัวเอง
ก็โอเคนะ
อ๋อครับ
โอเคเหรอ
งั้นสรุปแล้วของแถมก็จะมีนะครับแม็กหนึ่งชุดนะครับพรมเช็ดเท้าแล้วก็สปอยเลอร์นะครับแล้วก็ฟิล์มงั้นเดี๋ยวเราสักครู่นะผมมีสัญญาสักครู่นะครับ
ครับผม
นี่ผมสัญญาก็จะเป็นตามนี้นะครับนี่ครับคุณผู้ชายผู้ชายเซ็นตรงนี้นะครับ คุณผู้ชายสะดวกไปรับรถวันไหนครับผม
อืมเป็นพรุ่งนี้ได้ได้เลยไหมครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการให้ช่างเร่งให้นะครับผม
โอเคครับพอดีแฟนใจร้อน
อ๋อครับผมงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะ